โครงการคลินิกรักบี้สัญจรของสมาคมกีฬารักบี้แห่งประเทศไทยสนามแรกที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยตามวัตถุประสงค์ของโครงการ คือการเพิ่มความรู้และพัฒนาให้แก่บุคลากรรักบี้ในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง โดยนายอภิสิทธิ์หัวเขาและนายสิทธิกรอวิริยกุลสองผู้เข้าอบรมผู้ตัดสินบอกว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่ช่วยพัฒนาวงการรักบี้ในระดับภูธร ในส่วนของการอบรมผู้ตัดสินทำให้รู้กฎกติกาเพิ่มมากขึ้น รวมถึงวิธีการต่างๆในการตัดสินให้ถูกต้องสมบูรณ์แบบ
ก็เป็นโครงการที่ดีครับ เป็นคลินิกที่ พัฒนาผู้ที่ไม่มีโอกาสได้เข้ากรุงเทพครับ สมาคมก็จัดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อ เสริมสร้างทักษะ สำหรับเด็กภูธรและเด็กรอบนอกครับ
ในส่วนของการพัฒนาและการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนนักกีฬารักบี้ โดยสมาคมได้นำนักกีฬารักบี้ทีมชาติไทยมาพบปะกับเด็กๆ โดยน้องสุนันทาสร้อยแก้ว นักกีฬารักบี้ของโรงเรียนนวมินทราชนูทิศอีสาน จังหวัดมุกดาหารบอกว่า ไม่คิดว่าจะได้มาเจอกับพี่ๆทีมชาติไทย เพราะตนเล่นรักบี้มาแค่ปีเดียว โดยจะนำสิ่งที่ได้รับไปต่อยอดพัฒนาการเล่นของตัวเอง และเพื่อนๆในทีมของโรงเรียนต่อไป
ก็ทีมเราเป็นทีมใหม่นะคะ เราก็ได้โอกาสมาอบรมพอดี แล้วก็ได้การเล่นของพี่ๆเขาไปเสริมทีมเราอีกค่ะ ก็ยังไม่ได้คุยกับพี่ๆเขามาค่ะ แต่ก็คุยบ้าง เห็นพี่เขาบางคน เล่นไม่เป็นเลยเขามาเล่นเขาก็ยังติดทีมชาติได้ บางคนเขาเจ็บแต่เขายังไม่ท้อเขาก็ยังเล่นต่อค่ะ
จะเห็นได้ว่าโครงการนี้มีประโยชน์ต่อวงการรักบี้ในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง ต่อไปนี้เหลือแค่การนำไปปฏิบัติใช้ เชื่อว่าอีกไม่นานผลผลิตจากโครงการคลินิกรักบี้สัญจร ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จะสามารถก้าวขึ้นไปยืนหนึ่งในวงการรักบี้ของเมืองไทยก็เป็นได้นะครับ นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเทียนเฉย รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี
ทุกอย่างยังเทคนิคเดิมเพิ่มเติมแค่เดียวเอง